ครับสวัสดีครับมาพบกับการทำนายทายทักเสี่ยงทายด้วยไพ่ทาโร่กันเพลินๆเช่นเคยนะครับคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียวไม่มีทีมงานไม่มีผู้ช่วยไม่มีแอดมินและไม่มีลูกศิษย์ใดๆนะครับนะผมไม่ได้รับสอนนะครับใครบอกเป็นทีมงานผมเป็นลูกศิษย์ผมอย่าไปเชื่อเขานะ และที่สำคัญที่สุดเลยคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครทั้งสิ้นไม่มีการขอผลประโยชน์ไม่มีการชักชวนทำบุญใดๆนะครับโปรดระมัดระวังผู้แอบอ้างนะครับสมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมายวิธีเอาตัวรอดคืออย่าเชื่อคนง่ายอย่าโอนไวอย่าใจอ่อนอย่าโอนเงินให้ใครนะครับแล้วคุณจะเอาตัวรอดได้โอเคมาเข้าเรื่องการดูดวงเสี่ยงทายทำนายทายทักกันเพลินๆวันนี้เพื่อความบันเทิงนะครับจะดูเป็นแนวทางชีวิตได้ก็ดีนะ ดูเพื่อความบันเทิงก็ได้ดูเป็นแนวทางก็ดีนะเราจะมาเสี่ยงทายกันด้วยไพ่ทาโร่เช่นเคยในแบบ random ผมจะใช้ไพ่ทาโร่2สำรับร่วมกันเพื่อความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับคุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะและการเสี่ยงทายแบบนี้เสน่ห์ของมันคือเราจะไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ไม่ใช่นะดูเป็นแนวทางเสี่ยงทายเป็นแนวทางว่ามีสิ่งใดที่มีแนวโน้มจะเกิดขึ้นและมาลุ้นกันว่ามันจะเกิดขึ้นหรือไม่การทำนายทายทักของผมนี้อ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมอ้างอิงตามตำราสากลผมไม่ได้มีพลังวิเศษแต่อย่างใดนะครับและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะ โอเคมาดูกันเลยนะครับผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณนะครับวันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่า ใครบางคนกำลังอยากบอกรักคุณ วันนี้คุณได้ไพ่ โอ้โห The Hermit คนโสดโสดมานานหรือเปล่าหรือว่าเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวรักความสงบอะไรแบบนี้คุณเป็นคนรักความสงบนะลึกๆส่วนลึกของใจคุณรักความสงบคุณอยากจะอยู่คนเดียวพักผ่อนเงียบๆสบายๆชิลๆคนเดียวแต่เหตุการณ์จริงนั้นคุณอาจจะหลีกเลี่ยงไม่ได้กับการต้องพบปะผู้คนหรือออกไปติดต่อประสานงานใดๆก็แล้วแต่บางท่านหนักไปกว่านั้นคือต้องทำงานที่ต้องพบปะผู้คนทั้งวันเช่นเป็นเจ้าหน้าที่เอกสารหรือทำอะไรสักอย่างค้าขายที่ต้องเจอคนทั้งวันมันทำให้คุณเหนื่อยมากแต่คุณก็ยังยิ้มสู้อยู่ได้เพราะคุณได้รับผลตอบแทนที่ดีหรือมีความสุขในการได้ช่วยเหลือคนแต่เมื่อถึงเวลาพักผ่อนกลับถึงบ้านคุณก็ล้มตัวลงนอนพักผ่อนด้วยความผ่อนคลายสบายใจตามลำพังแบบนี้เป็นบุคลิกของ Hermit ไพ่ฤาษีนะครับรักการอยู่คนเดียวรักความสันโดษถ้าเลือกได้อยากอยู่คนเดียวสงบสงบมากกว่าตรงไม่ตรงแบบนี้ลองดูนะครับการเสี่ยงทายแบบนี้ไม่สามารถตรงกับทุกท่านแต่ดูเป็นแนวทางได้นะครับและความเป็นราศีกันก็เด่น เรื่องธาตุเรื่องราศีนี่ดูได้ทุกธาตุทุกราศีนะครับไม่ได้จำกัดนะครับ การเสี่ยงทายแบบนี้ดูเป็นแนวทางดูได้ทุกธาตุทุกราศี เราจะไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ย้ำเลยว่าไม่ใช่ การเสี่ยงทายคือการมาดูซิว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันจะเกิดขึ้นไหมคล้ายๆเสี่ยงเซียมซีนั่นแหละคล้ายๆกันนะคล้ายๆกัน แต่ละใบก็จะมีความหมายแตกต่างกันออกไปไพ่นี้ก็เช่นกัน โอ้โห The Magician คุณเป็นสายมูหรือเปล่าชอบทำบุญชอบไหว้พระไหว้เทพหรือว่าทำพิธีใดๆหรือไม่อย่างไรชอบดูดวงที่แน่ๆนะแล้วก็ถ้าคุณเคยมูเคยขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดไว้ไม่ว่าจะในประเทศหรือแม้แต่ไปถึงต่างประเทศก็แล้วแต่คุณมีโอกาสได้สมหวังนะครับสิ่งที่คุณขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้นั้นไม่เกินวาสนาและมีแนวโน้มจะเกิดขึ้นจริงไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินหรือแม้แต่เรื่องความรักความสัมพันธ์คุณเคยขอเรื่องใดสิ่งใดไว้มีโอกาสเกิดขึ้นในไม่ช้านี้ไพ่ The Magician ปรากฏเมื่อไหร่มักจะมีเรื่องราวที่ดีราวปาฏิหาริย์เกิดขึ้นเมื่อนั้นนะครับโอเคดีงาม แล้วก็ ใครบางคนอยากบอกรักคุณ โอ้โห Temperance เมื่อไพ่ Temperance ปรากฏออกมาก็ต้องทำนายไปตามแนวทางสากลนิยมว่าชีวิตของคุณช่วงนี้ค่อนข้างมีสมดุลที่ดีดำเนินมาค่อนข้างถูกต้องนะครับจัดสรรแบ่งเวลา balance สิ่งต่างๆได้อย่างค่อนข้างลงตัวเรียกว่าสิ่งที่คุณทำอยู่ตอนนี้ดีอยู่แล้วมาถูกทางอยู่แล้วไม่ต้องพยายามเพิ่มหรือลดอะไรให้ประคองรักษามาตรฐานรักษาคุณสมบัติตอนนี้เอาไว้จะเป็นการดีนะครับโอเคไปกันต่อแล้วก็ ใครบางคนอยากมาบอกรักคุณเจอกันหรือยัง เจอกันแล้ว9เหรียญนะเป็นคนกันเองที่เกี่ยวข้องกันโดยเนื้อหาของงานหรือผลประโยชน์ร่วมกันถ้าคุณค้าขายอาจจะมีลูกค้าที่แอบชอบคุณอยู่มี buddy หุ้นส่วนใดๆที่หลงรักคุณอยู่แต่ยังไม่เผยใจแบบนี้ถ้ากรณีเป็นคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานแบบนี้ก็ได้นะครับความ9เหรียญนี้อีกเหรียญเดียวก็จะ10เหรียญแล้วบ่งบอกถึงความมีค่อนข้างอุดมสมบูรณ์ชีวิตไม่ค่อยขาดตกบกพร่องอะไรอาจจะมีบางอย่างไม่ได้อย่างใจไปบ้างแต่ก็ไม่ใช่สาระสำคัญชีวิตส่วนใหญ่ตอนนี้กำลังมีความสุขและความเป็นคนโสดก็เด่นมากถ้าคุณคนโสดมาดูคลิปนี้คลิปนี้เป็นของคุณอย่างแน่นอนมีโอกาสที่ใครบางคนอยากมาบอกรักคุณแต่ถ้าคุณไม่โสดได้มาดูคลิปนี้นั่นแสดงว่าคนรักของคุณรักคุณมากคุณเลือกถูกคนแล้วรักษาคู่ของคุณไว้ดีๆนะครับโอเคมาดูกันต่อ ใครบางคนกำลังอยากบอกรักคุณ ใจแทบขาดเลยไหม <laughs> ว่าไปขนาดนั้นเลยเชียว โอ้โห The Moon สุดๆจริงๆใครบางคนกำลังอยากบอกรักคุณคนนี้คิดถึงคุณมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนนอนไม่หลับกระสับกระส่ายเก็บเอาหน้าคุณไปคิดไปฝันแบบนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลากลางคืนย้ำเลยคนคนนี้มักจะนอนไม่หลับหรืออีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนทำงานกลางคืนก็ได้หรือเก็บงานไว้ทำกลางคืนก็ได้กลางวันอาจจะนอนหรือทำกิจกรรมอื่นใดก็แล้วแต่แต่คนคนนี้มีสมาธิดีมากในเวลากลางคืนและในขณะเดียวกันก็จะคิดถึงคุณในเวลากลางคืนเช่นเดียวกันหรือแม้จะเป็นตัวคุณก็ได้นะ มาดูกันต่อสิครับ เขาคือใคร เป็นคนที่เกี่ยวข้องกันดังกล่าวใช่หรือไม่ใช่ คนที่รู้จักกันแล้วนั่นแหละนะ โอ้ใช่ ชัดๆเลย confirm คนนี้รู้จักกันแล้วจากการงานมีความขยันขันแข็งร่วมกันความ8เหรียญออกมาตำราสากลว่าไว้ว่าในเรื่องความสัมพันธ์คนคนนี้จะเข้ามาสนิทชิดเชื้อกับคุณได้ด้วยการงานการประสานงานการลงทุนลงแรงใดๆร่วมกันเติบโตไปด้วยกันความเป็นไพ่8เหรียญแบบนี้นะครับในด้านความสัมพันธ์ชัดเจนว่ามาจากการงานคนรู้จักจากการงานไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงานหรือหัวหน้าเจ้านายหรือแม้แต่ใครก็แล้วแต่ที่มาติดต่อประสานงานกับคุณแล้วเกิดความปิ๊งปังเกิดความชอบใจกันเกิดขึ้นส่วนในด้านอื่นๆที่ไม่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ใบนี้ทำนายได้ว่าถ้าเป็นเรื่องการงานการเงินชีวิตการงานการเงินคุณกำลังก้าวหน้าด้วยดีโดยลำดับนะครับโอเค มาดูกันต่อนะแล้วก็ ใครบางคนอยากมาบอกรักคุณ เขาจะ action ใดๆหรือไม่อย่างไร โอ้โห action ไหมอัศวินไม้เท้าออกมาเลย action แน่นอนคนคนนี้มี passion สูงมากตำราสากลว่าไว้ว่าเมื่ออัศวินไม้เท้าปรากฏแปลว่าคนคนนี้มีใจให้คุณอยากมาสานสัมพันธ์อยากมาชิดใกล้ในบางคนจินตนาการไกลไปถึงอยากมาครองคู่เคียงข้างกันแล้วก็เป็นไปได้แต่ว่าจะเกิดขึ้นจริงเกิดขึ้นเร็วแค่ไหนเดี๋ยวมาดูกันต่อไปนะครับ เขาจะบอกรักคุณสำเร็จไหม เขาจะกล้ามาบอกรักคุณไหม เขาจะรวบรวมความกล้าสำเร็จไหม จะมีโอกาสคุยกันไหมว่าง่ายๆแล้วก็ โอ้5ถ้วยเอ็นดูเลย Five of Cups คนนี้มีปมในใจเล็กน้อยเขารักคุณเขาอยากมาบอกรักคุณแต่เขาจะยังไม่กล้าสักเท่าไหร่เขากำลังรวบรวมความกล้าอยู่คนคนนี้เคยผิดหวังมาในอดีตเอาตามหน้าไพ่เลยนะครับชีวิตจริงไม่ได้แปลว่าจะต้องเกิดขึ้นกับทุกคนนะตามหน้าไพ่คนคนนี้มีความผิดหวังมาในอดีตอาจจะกำลังยับยั้งชั่งใจหรือกำลังทำใจให้เรื่องในอดีตเบาบางลงก่อนแล้วจะรวบรวมความกล้ามาหาคุณหรือในทางกลับกันเป็นตัวคุณเองก็ได้ด้วยเช่นกันที่มีโอกาสจะเคยมีอดีตที่จำฝังใจอยู่ทำให้ไม่เปิดรับใครง่ายๆไม่ต้องกังวลนะครับคนเราสามารถเติบโตไปข้างหน้าได้อย่างไม่หยุดยั้งอดีตเป็นเพียงเครื่องเตือนใจเท่านั้นเองนะครับมาดูกันต่อสิ แล้วเขาจะทำยังไงต่อไปคุณจะทำยังไงต่อไป โอ้ <laughs> The Lovers ไพ่คู่รักออกมาแล้วเอาปิดไว้หน่อย The Lovers ใบนี้ตำราสากลว่าไว้ชัดเจนใครเสี่ยงทายได้ The Lovers คุณจะเป็นที่รักของทุกสรรพสิ่งทุกสรรพสิ่งหมายความถึงมนุษย์สัตว์วิญญาณเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตามความเชื่อนะครับเอาว่าเป็นที่รักก็แล้วกันไปที่ไหนมีแต่คนรักคนนิยมชมชอบชื่นชมยินดีทำอะไรก็สะดวกสบายไปหมดมีคนอำนวยความสะดวกแบบนี้หรือแม้แต่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยอำนวยความสะดวกอยู่เบื้องหลังตามความเชื่อจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่แต่ตามตำราเขาว่าไว้แบบนี้ The Lovers มาอย่างแรกเลยมีโอกาสได้คู่ถ้าไม่อยากได้คู่จะได้กัลยาณมิตรที่ดีอะไรประมาณนี้โอเค ความสัมพันธ์ใหม่ๆก็มีโอกาสเกิดขึ้นด้วยแล้วก็ พลังงานสวยงามดีวันนี้และเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ใครบางคนอยากมาบอกรักคุณ เขาคือใครบอกไปแล้วโอ้ The Star ความรักครั้งนี้เปล่งประกายสุขสกาวพราวแสงอย่างดีอย่างแรกนะตามความหมายตำราสากลว่าไว้เมื่อ The Star ปรากฏออกมาถ้าคุณมีปัญหาใดๆปัญหาจะได้รับการแก้ไขเยียวยาอย่างถูกวิธีความหมายที่2คุณมีโอกาสเกี่ยวข้องกับคนมีชื่อเสียงคนมีชื่อเสียงไม่จำเป็นต้องเป็นดารานักแสดงอะไรแบบนั้นแต่หมายความว่าใครก็ได้ที่เป็นที่รู้จักในแวดวงอาชีพต่างๆรวมถึงตัวคุณเองก็เถอะคุณทำงานออกสื่อหรือเปล่าสมัยนี้เราแทบทุกคนมีสื่อในมือนะสามารถแสดงความสามารถได้มีอะไรก็เอาออกสื่อได้ใช้สื่อให้เป็นประโยชน์คุณสามารถมีชื่อเสียงได้และมีโอกาสด้วยว่าทั้งฝั่งคุณและฝั่งเขาอาจจะมีผู้ติดตามจำนวนมากคนมีชื่อเสียงสองคนมาเจอกันหรือเปล่าเนี่ย และทำนายเพิ่มเติมได้อีกอย่างหนึ่งนะแถมให้ The Star ใบนี้เมื่อคุณกับเขาถ้าตกลงคบหากันจริงๆจังๆจะพากันไปก้าวหน้ารุ่งเรืองอย่างสูงสุดอ้าวโอเคมาดูกันต่อเลยนะครับ แหมพลังงานมาดีขนาดนี้เราชื่นใจแทน เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก กุศลแรงนะครับทำให้คนรักกันเนี่ยอย่าไปทำให้ใครเกลียดกันนะบาปหนานะครับ ยุยงให้คนแตกกันนี่บาปหนานะครับมาเชียร์ให้คนรักกันดีกว่า แล้วก็ โอ้โหหนึ่งดาบคนนี้เอาจริงแฮะ ต่อให้เขาจะเคยมีอดีตใดๆมาก็แล้วแต่หรือจะมีความไม่กล้าอยู่บ้างแต่คนนี้ในที่สุดจะรวบรวมความกล้ามาจีบคุณได้อย่างแน่นอน หนึ่งดาบในความหมายของความสัมพันธ์คือความตั้งใจจริงที่จะมาคบหาความตั้งใจจริงที่จะเข้ามาพูดจาเจรจาพูดคุยมาจีบกันตรงๆและอีกอย่างก็คือความจริงใจความจริงจังจริงใจที่จะมามอบให้ไม่มีมั่วซั่วทรงนี้และถ้าทำนายที่ไม่เกี่ยวกับเรื่องความสัมพันธ์หนึ่งดาบนี้ยังตีความเพิ่มได้ด้วยว่าการงานการเงินของคุณชีวิตส่วนตัวของคุณกำลังมาถูกทิศทางคุณโฟกัสถูกจุดความตั้งใจจริงของคุณจะส่งผลดีให้ในไม่ช้านี้อ้าวรับไว้เลยนะครับเป็นขวัญกำลังใจนะ พลังงานดีๆแบบนี้รับไว้เป็นขวัญกำลังใจมันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเท่ากันเป๊ะในทุกๆท่านแล้วแต่บริบทชีวิตแต่ละท่านแต่สามารถรับไว้เป็นแนวทางเป็นขวัญกำลังใจได้นะครับ การดูดวงที่สร้างสรรค์ต่อให้มันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็แล้วแต่แต่เมื่อมีพลังงานดีๆออกมารับไว้เป็นขวัญกำลังใจก็ยังดีนะแล้วก็โอ้โหราชาถ้วย มาแน่คนนี้ใครบางคนที่อยากบอกรักคุณเขามองคุณดีมากในฝั่งเขาเขามองคุณดีมากเขายกย่องคุณเรียกว่าขึ้นหิ้งแทบจะบูชาเลยอันนี้เราไม่ได้กล่าวเวอร์เกินจริงทำนายไปตามหน้าไพ่ตำราสากลว่าไว้เมื่อราชาถ้วยปรากฏเขามองคุณดีมากเขายกย่องคุณมากหรือในทางกลับกันถ้าเป็นฝั่งเขาก็ตัวเขาก็เป็นคนดีเช่นกันเรียกว่านิสัยใจคอดีสุภาพอ่อนโยนอ่อนหวานอบอุ่นคบได้คบดีคบแล้วไม่มีปัญหาคนคนนี้ไม่ค่อยมีปากมีเสียงเต็มที่ก็อาจจะยิ้มยิ้ม พูดน้อยอะไรแบบนี้เป็นบุคลิกลักษณะของเขาที่แน่ๆเป็นคนอบอุ่นและมาดีนะครับโอเคเดี๋ยวมาดูไพ่สำรับที่2ให้ขยายความหน่อยซิว่าไพ่สำรับที่2อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนะครับเพื่อความแม่นยำสูงสุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ขอให้ไพ่สำรับที่2ขยายความหน่อยนะครับวันนี้ ใครบางคนอยากมาบอกรักคุณ โอ้โหสองไม้เท้าคนนี้จริงจังจริงใจแล้วยังคิดการไกลด้วยสองไม้เท้าการวางอนาคตร่วมกันนะมีโอกาสที่จะวางอนาคตร่วมกันหรือเขากำลังคิดแผนการมาแล้วว่าอยากมีอนาคตแบบไหนกับคุณอยากใช้ชีวิตกันแบบไหนอยากมีบ้านที่ไหนอยากมีลูกกี่คนคนคนนี้คิดไกลไปแล้วส่วนจะทำได้จริงแค่ไหนอยู่ที่การจะมาตกลงกันกับคุณนะครับแพลนชีวิตรักของเขาจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเขาคนเดียวแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณด้วยที่จะร่วมด้วยช่วยกันกับเขาโอ้โหไม่ธรรมดาคนนี้มาดีจริงจังจริงใจแล้วก็ ใครบางคนกำลังอยากมาบอกรักคุณ การบอกรักจะสำเร็จลุล่วงด้วยดีหรือไม่ สำเร็จด้วยดีแน่ๆเฮ้ยอัศวินไม้เท้า double ใช่ไหมใช่นี่ไง อัศวินไม้เท้า double ปรากฏขึ้นแล้ววันนี้อัศวินไม้เท้า2ใบจาก2สำรับนะตามตำราสากลเราเรียกว่าอัศวินไม้เท้า double ก็คือ2ใบจาก2สำรับออกมาการันตีว่ามีโอกาสนะมีโอกาสที่จะแม่นยำเป็น2เท่ามีโอกาสชัดเจนเป็น2เท่ามีโอกาสประสบความสำเร็จเป็น2เท่าหรือมากกว่านั้นเรียกว่าคนคนนี้ตั้งใจจริงที่จะมาหาคุณคนโสดเตรียมเฮมีลุ้นได้คู่ตามดวงชะตาตามความเชื่อส่วนจะเกิดขึ้นจริงหรือไม่อยู่ที่วิถีปฏิบัติของคุณด้วยนะการดูดวงนี้เป็นเพียงองค์ประกอบส่วนหนึ่งของชีวิตเอาไว้ช่วยตัดสินใจเอาไว้เป็นกำลังใจส่วนจะเกิดขึ้นจริงช้าเร็วมากน้อยแค่ไหนอยู่ที่วิถีปฏิบัติของคุณยกตัวอย่างให้ฟังเช่นบางท่านพบปะผู้คนจำนวนมากทุกวันก็มีโอกาสเจอคนน่ารักได้เร็วขึ้นแต่ถ้าบางท่านทำงานอยู่บ้านเก็บเนื้อเก็บตัวไม่ค่อยพบปะผู้คนก็อาจจะเจอใครได้ช้าหน่อยอะไรแบบนี้บริบทชีวิตของแต่ละท่านไม่เหมือนกันดังนั้นการเสี่ยงทายได้ไพ่เดียวกันจึงให้ผลไม่เหมือนกันในแต่ละท่านแต่อย่างน้อยที่สุดท่านที่ได้ดูคลิปนี้เสี่ยงทายได้2ใบนี้แล้วขอให้รับไว้เป็นแนวทางรับไว้เป็นขวัญและกำลังใจนะครับโอเคไปกันต่อไม่ธรรมดาอัศวินไม้เท้า double โอ้โห เขาจีบสำเร็จแน่นอน ถ้าเขาเข้าถึงคุณได้นะคุณใจละลายแน่นอนทรงนี้มาแล้วก็ โอ้โหสามไม้เท้าต่อเนื่องเลยอันนี้ไม่ double แต่ต่อเนื่อง เมื่อกี้มี2ไม้เท้าตามมาด้วย3ไม้เท้าคิดอ่านการไกลนะคนเนี้ยคิดไกลวางแผนอนาคตแล้วเป็นคนที่ไม่ใช่ ใช้ชีวิตไปวันๆพูดง่ายๆให้เห็นภาพก็คือคนคนนี้วางแผนชีวิตไว้เรียบร้อยแล้วว่าปีนี้จะทำอะไรปีหน้าจะทำอะไรอีก10ปีจะทำอะไรอยากเกษียณแบบไหนอยากมีลูกกี่คนดังกล่าวคนคนนี้ไม่ธรรมดาและมีโอกาสเป็นคนทางไกลนะครับแต่ต้องเป็นคนทางไกลที่รู้จักกันจริงๆนะถ้าไม่รู้จักกันอยู่ๆทักมาจีบทักมาคุยฉันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ทำงานตำแหน่งสูงที่นั่นที่นี่อยากเดินทางมาหาคุณขอค่าเดินทางหน่อยแบบนี้บล็อกไปเลยระวังโดนหลอกนะคนดีๆเขาจะไม่ขอผลประโยชน์จากคุณนะครับประมาณนี้โอเคแล้วก็ ใครบางคนอยากมาบอกรักคุณแนวโน้มสำเร็จสูงมาก แล้วจะเป็นยังไงต่อไป ดูเป็นแนวทางนะครับ การเสี่ยงทายจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ เราจะไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่ามันจะต้องเกิดขึ้นแน่ๆอย่างนั้นนะไม่ใช่นะเราจะไม่ทำอย่างนั้น การเสี่ยงทายมีโอกาสเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นก็ได้ ย้ำเลยว่าคล้ายๆเสี่ยงเซียมซีนั่นแหละโอ้7ดาบ Seven of Swords คุณและเขาอาจจะต้องมีการเคลียร์ธุระส่วนตัวบางอย่างก่อนทำใจให้โล่งๆทำชีวิตให้โล่งๆโปร่งสบายก่อนจึงจะมาคุยกันจึงจะมาจีบกันช่วงเวลานี้อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต่างคนต่างมีธุระยุ่งอยู่ถ้าจะมาจีบกันตอนนี้ก็อาจจะมีอุปสรรคบ้างหรือขลุกขลักนิดหน่อยเพราะฉะนั้นขอให้เคลียร์ธุระส่วนตัวให้ดีนะครับทำตัวเองให้ว่างๆเข้าไว้อย่าให้มีติดขัดใดๆแล้วความสัมพันธ์นี้จะราบรื่นได้ง่ายขึ้น ใครบางคนอยากมาบอกรักคุณโอกาสประสบความสำเร็จ สูง7เหรียญ ความรักความสัมพันธ์นี้จะค่อยๆเติบโตช้าๆแต่ว่ามั่นคงราวกับการปลูกต้นรักแบบนี้7เหรียญปรากฏออกมาตำราสากลว่าไว้ความหมายที่1ถ้าไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์แปลว่าการงานก้าวหน้าธุรกิจไปได้ด้วยดีใครอยากทำธุรกิจส่วนตัวเริ่มลงมือทำได้เลยตามกำลังอย่าเกินกำลังและเลือกธุรกิจดีๆระวังของลวงของหลอกดูให้ดีว่าดีจริงหรือไม่นะครับเช็คข้อมูลให้ดีๆถ้าคุณดำเนินธุรกิจอย่างระมัดระวังและดำเนินการด้วยความถูกต้องคุณมีโอกาสเจริญเติบโตทั้งการงานการเงินงอกเงยตามภาพนี้เลยไพ่ยิปซีสื่อสารตามภาพตรงๆตรงไปตรงมาส่วนในเรื่องความสัมพันธ์ก็เป็นการปลูกต้นรักอย่างชัดเจนมีโอกาสที่เขาจะบอกรักคุณแล้วก็ปลูกต้นรักเติบโตไปด้วยกันแบบนี้นะครับโอเคดีงามมาดูกันต่อนะครับ ความสัมพันธ์นี้มีแนวโน้มจะเป็นยังไงต่อไป โอ้เด็กถือไม้เท้าเราจะเติบโตไปด้วยกันชัดเจนมากถ้าคนคนนี้เข้าถึงคุณเข้าหาคุณได้เผยความในใจเมื่อไหร่ความรักความสัมพันธ์จะกลมเกลียวกันได้ง่ายมากและเติบโตไปด้วยกัน ไม่ธรรมดา แล้วก็ Wheel of Fortune Wheel of Fortune โชคชะตามาแล้ว โชคชะตาจัดสรรให้คุณและเขาได้เจอกันทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญ โชคชะตาไม่ใช่เรื่องบังเอิญ โลกนี้มีคนเป็นล้านล้านคนทำไมเราถึงต้องมาเจอคนนี้นะครับ ตามความเชื่อตามตำราสากลว่าไว้เมื่อ Wheel of Fortune ปรากฏนี่คือช่วงเวลาโชคดีของคุณ คิดอ่านการใดหยิบจับอะไรมีโอกาสประสบความสมหวังสำเร็จเป็นส่วนใหญ่ ถ้าคุณไม่ท้อไปเสียก่อนนะและขอให้ตั้งมั่นมุ่งมั่นในความถูกต้องยึดมั่นความถูกต้องซื่อสัตย์สุจริตคุณมีโอกาสประสบความสำเร็จแน่นอน ทั้งเรื่องส่วนตัวการงานการเงินและความสัมพันธ์ พลังงานเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ ขออีกสัก2ใบนะครับ ขออีกสัก2ใบส่งท้าย ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้จะเป็นอย่างไร โอ้หกดาบเอ็นดูเลยล่องเรือหารักใบนี้ข้ามน้ำข้ามทะเลตามภาพไพ่ทาโร่สื่อสารตรงไปตรงมาตามภาพ จะมีการเดินทางเกิดขึ้น มีโอกาสเป็นคนไกลที่รู้จักกันแล้วเขาจะเดินทางกลับมาหาคุณ หรือมีการนัดแนะนัดพบปะนัดเจอกันนัดสังสรรค์กัน หรือเป็นคุณเองที่จะเดินทางไปหาเขา หรือถ้าไม่มีการเดินทางหากันทำนายเพิ่มเติมได้ว่า การเดินทางใดๆจะนำโชคดีมาให้ก็ได้นะครับนะโอ้การต่างประเทศข้ามน้ำข้ามทะเลเด่นมากถ้าใครที่มีความสัมพันธ์ทำนองนี้อยู่เป็นความสัมพันธ์ทางไกลที่รู้จักกันดีอยู่แล้ว มีตัวตนจริงๆเด่นมาก ส่วนพวกไม่มีตัวตนคัดออกคัดทิ้งไปเลยระวังโดนหลอกนะครับ แล้วก็ ขอใบสรุปส่งท้ายสักหนึ่งใบนะครับ วันนี้ ขอสวยๆเลย อยากให้ไพ่แนะนำทีว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างไรคุณควรทำอะไรต่อไป เหตุการณ์นี้จะเป็นอย่างไร โอ้โห The Emperor โอเค ดีงามลงตัว คุณมีโอกาสเติบโตมีอำนาจวาสนาตามสิ่งที่คุณเคยทำไว้คุณงามความดีของคุณจะส่งผลให้คุณเจริญเติบโตมีอำนาจวาสนา และฝั่งเขาคุณมีโอกาสที่จะเกี่ยวข้องกับผู้มีอำนาจ หรือมีผู้มีอำนาจคอยสนับสนุนความสัมพันธ์นี้ ให้ความสัมพันธ์นี้เติบโตเติบใหญ่ได้โดยลำดับ และถ้าไม่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ทำนายเพิ่มเติมได้ว่าคุณกำลังจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ได้รับการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ แม้แต่ตัวคุณเองที่จะเติบโตเติบใหญ่ได้ด้วยความสามารถของคุณเองประมาณนี้รับไว้เลยนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่าน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ